สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 8-14 มีนาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมชาวเมษนะคะ จะมีความแข็งแกร่ง มีความสง่างามนะคะ ดูมีอำนาจในตัวเอง เป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะไม่กลัวใครนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยทุกสภาวะการนะคะทำให้ชาวเมษเนี่ยมีแต้มต่อในเรื่องของความอดทน การทำงานที่พร้อมสู้พร้อมลุย สามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีจิตใจที่ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของการงานก็จะมีโอกาสได้ ประชุมนะคะ หรือว่าได้สัมมนาบางคนจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ การติดต่อทางไกลระหว่างประเทศนะคะ หรือว่ามีการ เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การติดต่อข้ามประเทศข้ามจังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ ชัยชนะนะคะ เหนือคู่แข่งหรือว่าเอาชนะปิดจ็อบนะคะ ปิดยอดหรือว่าเคลียร์โครงการได้สำเร็จ ชาวเมษเนี่ยมีโอกาสได้รับตำแหน่งหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่เข้ามามากในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นโชคในเรื่องของการเงินเรื่องของรายรับที่เข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีโชคจากคนรักหรือว่าคนในครอบครัวบริวารให้โชคนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษก็จะได้วางแผนตั้งหลักเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินได้ดีทีเดียวนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของความประมาทนะคะ ความหักโหมในเรื่องของการทำงานมากนะคะ จะทำให้พักผ่อนน้อย หรือว่าปวดหัว ปวดหลัง ปวดเอวได้ง่ายนะคะ บางรายอาจจะต้องมีการนวดผ่อนคลายนะคะ ระวังเรื่องของโรคหัวใจ เรื่องของเข่ากระดูกเสื่อมแบบนั้นนะคะ คนโสดนะคะ ถ้ามีคู่นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสวีทลงตัวกันเป็นอย่างดีนะคะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ อยากได้อะไรแฟนก็จัดให้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ ลูกหลานก็ให้โชคเช่นกัน ส่วนคนโสดนะคะ ก็อาจจะต้อง เว้นระยะไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษนะคะ ก็ต้องประคองความโสดไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการดูใจแล้วก็รอจังหวะที่ดีนั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ